สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกับเพจ United Office Supply นะคะ วันนี้มาเจอพี่ปอและน้องอีฟค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำหมึกตัวยี่ห้อ Brother นะคะ เป็นตัว
ค่ะ
TN-2260 ตัวหมึกน้อย
ตัวนี้ค่ะ
แล้วก็ตัว TN-2280 ตัวหมึกมากค่ะ
ตัวนี้นะคะค่ะ ตลับหมึก toner TN-2260 และ TN-2280 นะคะ สีดำหมึกแท้คุณภาพสูงจาก Brother นะคะ ให้ภาพสวยสีสดคมชัดนะคะ ทุกรายละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะสั่งพิมพ์เอกสาร รายงานการประชุม จดหมายธุรกิจหรือ Invoice นะคะใช้สำหรับเครื่องโทรสาร เครื่องมัลติฟังก์ชันนะคะ และเครื่องพิมพ์ระบบเลเซอร์ค่ะ
ค่ะ ตัวหมึกตัวนี้สามารถใช้ได้กับตัวเครื่องปรินเตอร์ Brother HL 2240D 2250DN นะคะตัว
ค่ะ
DCP 7060D แล้วก็ตัว MFC 7360 ค่ะ ตัวนี้นะคะตัว TN-2260 ตัวนี้ตัวหมึกน้อยสามารถพิมพ์งานได้
นี่นะคะ
1,200 แผ่นค่ะ แล้วก็ตัว TN-2280 ตัวนี้เป็นหมึกมากสามารถพิมพ์งานได้
ตัวนี้ค่ะ
2,600 แผ่นค่ะ
ค่ะ อย่าลืมนะคะคลิปหน้าเราจะมีหมึกรุ่นไหนมาแนะนำนะคะ อย่าลืมติดตามชมเราด้วยนะคะ
ค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามเพจ United Office Supply แล้วก็ช่อง YouTube ของเราฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้น้องอีฟแล้วก็พี่ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ
ค่ะ วันนี้ บ๊ายบายค่ะ